นี่มา
เออทำไมมันโดดด้วย
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วค่ะ แต่เหมือนแบบ เน็ตมันช้าช้าอยู่นะ
จ่ายตังค์หรือยัง
ใจแล้ว <laughs> ใช่ไม่ได้เลยนะ อะไรคะ ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตกนะคะทุกคน เห็นณัชชาหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมน้องเขียวคันนี้นะคะ ไม่เคยแบบ ยังไม่ได้เคยลงคลิปแบบนี้แบบเคยมีแรปเตอร์นะคะ ที่พาชมแรปสีทั้งคันเนาะแล้วก็แบบจัดเต็มเหมือนกันนะ แต่ว่าคันนี้เป็น <laughs> น่าจะแบบแต่งเต็มสุดในช่องณัชชาฟอร์ดปทุมแล้วนะคะ นี่คันนี้เลยนะคะ เตรียมส่งมอบสัปดาห์หน้านะคะ รอพี่ๆเข้ามากันสัก หนึ่งพัน คนก่อนนะคะ เราจะพาชมคันนี้นะคะ จะมีคนบอกว่าไม่อยากให้ครบเลยไหม จะได้แบบไม่ต้องจบไลฟ์เลยวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้ทำงานกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พาชมรถนะคะ รถยนต์ Ford นะคะ กับณัชชาฟอร์ดปทุมค่ะ เดี๋ยวรอสัญญาณนิดนึงนะคะ เหมือน เหมือนสัญญาณมันโหลดเนาะ รับชมกันแบบสดๆนะคะ สวัสดีค่ะ เช็คเสียง ขออนุญาตเช็คเสียงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากตอบรับณัชชาหน่อยว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้แบบเจอน้องเขียวนะคะ เขียวเล็กกับเขียวใหญ่นะคะ <laughs> เสื้อนะคะที่เขียวนะคะ ไม่มีอะไรเขียวนะ เสื้อนะคะที่เขียวเนาะ เสื้อกับ รถนะคะที่เขียวนะคะ วันนี้ตั้งใจหรือเปล่าใส่มาเหมือนกันเลย ที่จริงไม่ได้ตั้งใจนะคะ <laughs> เบลอไปหน่อยนะคะ ลูกค้านะ ที่จริงจะใส่สีเสื้อสีอื่นมานะคะ แต่พอดีก็รู้สึกว่าเออเข้ากันเข้ากันนะคะ แล้วก็ ดูแบบว่ารถเนี่ยเขาเด่นขึ้นมาแต่จริงๆก็คันนี้เด่นอยู่แล้วนะ ขับบนท้องถนนยังไงก็คนก็มองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆน่าจะเข้ามาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวณัชชา ถ้าใครเข้ามาทีหลังเดี๋ยวณัชชาวนให้อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ พอนี้ณัชชาอยู่ได้แบบยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ เช่นเคยนะคะ พบณัชชานะคะ ณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะ พี่ทุกท่านนะคะ ไปชมค่ะ รถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆ แซ่บๆ สไตล์ณัชชาฟอร์ดปทุมกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็อยู่ที่นี่เลย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ณัชชาเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่นี่นะคะ มา สี่ ปีแล้วนะคะ มีประสบการณ์การแต่งรถ ประสบการณ์การจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ประสบการณ์การดูแลลูกค้าทั้งก่อนแล้วก็หลังการขายนะคะ ไม่มีหนีหายตายจากกันแน่นอนนะคะ แต่แค่ว่าอยู่ที่นี่นะคะ ที่เดิมนะคะ ประสานงานให้ได้กับทุกวงการนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแต่งรถเข้าศูนย์นะคะ ก็คือดูแลให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแบบว่าติดต่อเจ้าหน้าที่เองก็ได้นะคะ ติดต่อผ่านณัชชาได้เลยนะ แล้วก็เรื่องสำหรับชุดแต่งนะคะ ถ้าออกรถกับณัชชาไปกับพร้อมชุดแต่งนะคะ ก็ติดต่อผ่านณัชชาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดรถ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ เกิดปัญหาอะไรนะคะ ต้องการเคลมนะคะ ต้องการติดต่อช่างให้ช่างดูแลนะคะ ก็คือณัชชาประสานงานให้หมดเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีเซลล์น่ารักน่ารักนะคะ ไว้ดูแลนะคะ ไว้ดูแลรถของลูกค้านะคะ ไม่ได้ดูแลเซลล์เนาะก็ติดต่อณัชชามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า ณัชชาย้ำเบอร์บ่อยแบบบ่อยมาก เพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใหม่นะคะ แต่ว่าก็ใช้มาตั้งแต่ช่วงปลายปีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดใครดูคลิปเก่าเนาะยังพูดเป็นเบอร์เก่าอยู่ก็ขออภัยด้วยนะคะแต่จริงๆก็สามารถเบอร์นั้นสามารถโทรได้นะคะ แต่ว่า add ไลน์ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าแนะนำว่า เป็นเบอร์ที่ขึ้นอยู่ให้นะคะที่คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าที่ณัชชาแจ้งไปเนาะก็คือสามารถ add ไลน์หรือว่าโทรหาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า ค่ะ ติดต่อณัชชากันมาได้เลยนะคะ อยากได้เซลล์น่ารักน่ารักก็ดูแลเนาะอ่าวันนี้ค่ะพาชมนะคะคันนี้ค่ะ Ford Everest นะคะ รุ่นสปอร์ตค่ะ ตัวนี้จัดเต็มจัดเต็มทั้งรถ แล้วก็ตัวนี้เป็นเพิ่มตัวเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจมาด้วยนะคะ ก็คือเพิ่มแพ็กเกจยังไงก็คือเพิ่มแพ็กเกจให้เป็นรถสปอร์ตที่เป็นเหมือนกันกับตัวท็อปขับสองนะคะของ Ford Everest นั่นเองค่ะ ก็คือได้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ขออนุญาตอธิบายเรื่องระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมเข้ามาก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะมีกล้องรอบคันนะคะ หรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ จะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ หรือว่าเบรกอัจฉริยะนั่นเองก็คือตรวจจับได้ทั้งคนแล้วก็สิ่งของเลยนะคะ ก็หลักๆเลยก็คือความปลอดภัยที่เขาโดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอย่างอื่นก็จะเป็นความสะดวกสะดวกสบายที่เพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวณัชชาค่อยพาชมแล้วก็ไล่แนะนำแล้วก็รีวิวชุดแต่งไปด้วยเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะรุ่น Everest Sport นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ เทอร์โบเดี่ยวค่ะ ขนาด สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดนะคะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบไหนนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ รุ่นนี้จะมีจำหน่ายเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าลูกค้าถามว่าถ้าไม่ได้ซื้อเป็นระบบเกียร์ สิบ สปีดเนี่ย หรือว่าไม่ได้ขับเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย สามารถขึ้นเขาลงเขาได้ไหมณัชชาแจ้งได้เลยนะคะว่าลูกค้าถ้าออกรถยนต์ฟอร์ดไปเนี่ยก็คือสามารถขึ้นเขานะคะ ก็คือ พวกเขาค้อนะคะ หรือว่าอาเขาต่างๆนะคะ ก็คือขึ้นได้สบายมากๆนะคะ แล้วก็เรามีโหมดไม่ใช่เราสิรถนะคะเขามีโหมดการขับขี่มาให้ลูกค้าเลือกใช้งานกันด้วยนะคะ หลายโหมดมากๆเลยนะคะ ก็มันจะมีโหมดปกติเนาะโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นนะคะ แล้วก็ อ่าโหมดแล้วก็โหมดเออโหมดลากเพื่อน
รักเพื่อน
ลากเพื่อนลากเพื่อนเหมือนนะบอกเนี่ยหยอกหยอกดูว่าพี่แบบเอ่อยังมีสติโหมดปกตินะคะโหมดลากพ่วงนะคะโหมดถนนลื่นนะคะแล้วก็โหมดประหยัดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือหลักๆนะคะลูกค้าสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ด้วยตัวเองนะคะก็เขาก็จะแบบว่า จัดการกับช่วงล่างให้กับลูกค้านะคะโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนาะเราแค่เข้าโหมดการใช้งานเท่านั้นนะคะแต่คันนี้จัดเต็มมากเพราะว่าเรื่องช่วยเบรกเนี่ยเขาก็มีแบบว่าเบรกนะคะที่เป็นเบรก Brembo นะคะ Brembo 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 มาให้ด้วยนะคะถ้าพูดผิดก็ขอขออภัยด้วยเนาะแต่ว่าใส่ไว้ให้ถูกแน่นอนนะคะแล้วก็เราติดตั้งทุกอย่างนะคะกับร้านค้านะคะหรือว่าร้านแม็กชั้นนำของประเทศนี้อยู่แล้วนะคะมีการรับประกันนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะก็ติดต่อผ่านณัชชาได้เลยนะคะดูแลให้นะคะไม่ต้องกลัวว่าออกรถไปแล้วต้องไปประสานงานกับร้านด้วยตัวเองนะคะถ้าออกรถกับณัชชาไปเนี่ยเดี๋ยวณัชชาประสานงานให้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าออกรถกับณัชชาณัชชาจะเลือกร้านที่มีการรับประกันเท่านั้นเนาะแล้วก็ลูกค้าจะได้หายห่วงจะได้รู้สึกว่าต่อให้ไม่ได้ติดตั้งของศูนย์ไปเนี่ยก็ยังแบบว่าโอเคอยู่นะคะแล้วก็รถหล่อเท่แบบที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะก็อย่าลืมทักมาค่ะหรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า นะคะพูดเกริ่นพอพี่ๆนะคะน่าจะเข้ามาเยอะแล้วเพราะว่าเมื่อสักครู่เหมือนคลิปอะค่ะตอนต้นคลิปมีปัญหาเนาะอ่ะพูดเรื่อง รุ่นรถไปแล้วนะคะก็ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันเลยนะคะ ชุดแต่งในวันนี้เลยค่ะ โดดเด่นกันอยู่แล้วนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ดาวพันดวงล้านดวงนะคะ ที่อยู่กับณัชชาตรงนี้นะคะ ก็คือ แรปสีนะคะ ครึ่งคันค่ะ ครึ่งคันสีดำเงานะคะ สีดำเงานะคะ ก็คือ Ford Everest Sport เนี่ยเขาก็เป็นความสปอร์ตของเขาก็คือเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่มความโดดเด่นหรือว่าให้แบบสวยมากๆสุดๆไปเลยนะคะ ก็แรปสีนะคะ ครึ่งคันเป็นสีดำเนาะ แล้วก็ตัดสลับนะคะกับการแรปสีนะคะ ครึ่งคันเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะเขียวประมาณนี้เลยค่ะ
ทักทายด้วยครับ มีคนเข้าทักทายเยอะเลย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวหัวหัวหน้าบอกให้
ประมาณสี่หมื่นแปด แปดพันคนที่ทักเข้ามาแล้ว
สี่หมื่นแปดพัน คน หัวหน้าบอกว่าให้คุยกับพี่ๆด้วยก่อนนะคะ เอฟ ซี ก่อน สวัสดีค่ะ สี่หมื่นแปดพัน คนที่เข้ากันมานะคะ หลงเข้ามาหรือว่ายังไม่หลงนะคะ ก็ใครยังไม่กดสั่นกระดิ่ง หรือว่ากดติดตามช่องณัชชาไว้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หรือใครสนใจซื้อรถนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ณัชชานะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ให้ได้เลยนะคะ ณัชชาไม่ใช่พริตตี้นะคะ แต่ว่าทราบโปรโมชั่นนะคะของ Ford นะคะ แล้วก็พร้อมดูแลก่อนแล้วหลังการขายเลยค่ะ รอบคัน รอบคันครึ่งคันนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านบนก็ยังคงมีคำว่า Everest นะคะ บนฝากระโปรงนะคะ เป็นสไตล์ของ Ford Everest อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือของเดิมเราถอดออกนะคะ จากกระจังหน้าโลโก้ Ford นะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของ Victor นะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยเป็นโลโก้ม้า Mustang นะคะ ก็คือติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ อยู่บนกระจังหน้าของ Victor นะคะก็
ถ้ามีม้าเข้าด่านแล้วตำรวจจับไหมครับ
ปีม้าเข้าด่านตำรวจจับไหม ก็คือเป็นม้ามัสแตงนะคะ ไม่ได้จับนะคะ เพราะเราต่อภาษีให้กับน้องม้าตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หยอกกันแบบน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงตรงนี้นะคะ เป็นไฟสีเหลืองแบบนี้นะคะ สาม ดวง ดวงเล็กๆ ที่จริงไฟ แอล อี ดี ตรงนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแบบคล้ายๆเป็นสีขาว แอล อี ดี ตรงข้างๆตัวรถนะคะ หรือว่าจะเป็นสีส้มแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็น
เลือกนี่เลือกยังไง เลือกเลือกจากในตัวรถหรือว่า
<coughs> เลือก เลือกจากตอนที่จะมาแต่งรถนะคะ
จะแต่ง
ก็คือต้องจองรถก่อนนะคะ แล้วก็จองออนไลน์นะคะ ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้องจองรถกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ สำหรับด้านหน้าแจ้งไปแล้วเนาะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยของกระจังหน้านะคะ ที่เขายื่นออกมาเนี่ย เขาจะมีมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือสวยนะคะ แล้วก็เท่มากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ณัชชาอ่านชื่อไม่ค่อยเห็นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ณัชชาหน่อยนะคะ <laughs> จะได้มีแบบกำลังใจนะคะ ในการพาชมรถกันแบบสดๆบ่อยๆนะ ค่ะ ก็หรือว่าใครอยากว่ามาทดลองขับนะคะ หรือมาดูรถจริงๆ ชุดแต่งรถนะคะ เรามีแบบแต่งกันทุกวันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโซนแต่งรถเราจะอยู่ด้านล่างเนาะ ก็มาดูรถได้นะคะ มาให้ณัชชาคุยรายละเอียดปรึกษากันก่อนได้นะคะ ยังไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ก็มาดูรถเพื่อแบบตัดสินใจก่อนได้นะคะ แล้วก็สำหรับไฟหน้านะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าระบบ แอล อี ดี นะคะ ก็จะมีไฟ daytime ตรงขอบตรงนี้นะคะ ตอนนี้ณัชชาเปิดไฟนะคะ เป็นระบบ on อยู่ ระบบ on คืออะไร ก็คือถ้าเวลาเราใช้งานรถจริงนะคะ ก็คือไฟจะขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ ระบบไฟทำงานแล้ว แต่ที่อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นมากนะคะ เพราะว่าโคมไฟโคมหน้านี้นะคะ แรปสีนะคะ เป็นสี ดำๆนะคะ แบบออกแบบชาๆหน่อย ก็คือไม่ได้กึ่งแบบให้ให้สว่างมากนะคะ ต้องการให้แบบว่าโคมเนี่ยเขาดูแบบ smooth นะคะ แล้วก็ลงตัวไปกับชุดแต่งที่เป็นโทนดำของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ด้านขอบนะคะ ตรงนี้ที่เป็นสีเงา เพราะว่าติดตั้งชุดครอบนะคะ ไฟหน้าสีดำเงาแบบนี้ไปนะคะ หล่อเท่ไหมคะ ถ้าหล่อเท่ก็คอมเมนต์กันมาบอกณชาหน่อยนะคะ แล้วก็ใครฟังไม่ทันนะคะ รุ่นอะไรนะคะ เป็นรุ่น Everest Sport นะคะ เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจก็คือเพิ่มแดกนั่นเองนะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวราคา อ่าตอนณณปัจจุบันนะคะ ณ ปัจจุบันที่เราเจอกันอยู่นะคะ ก็คือราคานี้อยู่เนาะ อ่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ เป็นสี black นะคะ จากชุดแต่ง Victor เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นสี gloss black ทั้งหมดเลยแหละ ในส่วนของชุดแต่ง Victor นะคะ ก็คือเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ให้อารมณ์สปอร์ตแบบสุดๆนะคะ ในสไตล์ของชุดแต่ง Victor ที่ส่วนมากลูกค้า Ford Everest ก็จะเน้นติดตั้งกันอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Victor นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือหล่อมากๆ พอตัดกันกับสีเขียวอะค่ะ ก็คือดูดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าตัดกันกับสีเหลืองนะคะ ก็จะดูแบบเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ หยอกหยอกหยอก โอเคค่ะ กลัวพี่ๆหลับเนาะ ก็อยากดูตำแหน่งไหนเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้กำลังรับชมกันแบบสดๆนะคะ ก็สามารถแจ้งน้องณชาได้เลยนะคะสำหรับ คิ้วล้อนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ แบบของ Victor นะคะ ก็เขาก็จะมีเหมือนบักๆหน่อยตรงนี้นะคะ ให้อารมณ์แบบว่าเฮ้ยลุยนะ แต่ก็ยังสปอร์ตอยู่นะคะ สีก็จะเป็นสีเดียวกับข้างหน้านะคะ ก็คือ gloss black นะคะ ออกเป็นดำเงานั่นเองนะคะ ก็คือ หล่อแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบออฟโรดจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับคิ้วล้อ Victor นะคะ ก็คือใครอยากได้ประมาณเนี้ยก็คือติดตั้งคิ้วล้อของ Victor เขาได้เลยนะคะสำหรับ แม็กยางค่ะ คันนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะลายก็จะเป็นลายแบบทั่วไปเลยค่ะ ที่ลูกค้านิยมติดตั้งกัน แต่ว่าสีนะคะเขาจะเป็นสีดำด้านนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็มาพร้อมกับยางโตโยนะคะยางโตโยนะคะ แล้วก็หน้ายางคันนี้อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้ใครชอบความสูงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือแจ้งได้เลยว่าติดแม็กยางตัวนี้เนาะแต่เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้โหลดนะคะ แต่ก่อนจะไปที่ในส่วนของเรื่องโหลดกันนะคะ ก็คือนี่เลยชุดเบรกค่ะที่ลูกค้าอัปเกรดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นชุดเบรกไฟฟ้านะคะของ Brembo นะคะ รุ่น ยี่สิบ แซด นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่เลยค่ะ จานเบรกตรงนี้ก็คือเราเปลี่ยนนะคะ ให้เต็มวงล้อนะคะ ให้เต็มแบบ วงล้อข้างในเพื่อให้ความสวยงามกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พอเราใส่ชุดเบรกเข้าไปเนี่ยก็คือจะเข้ามากเลยค่ะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะสำหรับเบรก Brembo เนาะ แล้วก็ในส่วนของ ช่วงล่างค่ะ Profender นะคะ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นปีกนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีกนกเนาะหรือว่าจะเป็นตัวโช้คอัพนะคะแล้วอย่างที่ณชาแจ้งไปนะคะว่าคันนี้ สองนิ้วนะคะ ณชาแจ้งขนาดแม็กยางไปแล้วเนาะะความสูงนะคะจะอยู่ประมาณนี้ก็จริง ถ้าลูกค้าโหลดลงนะคะสองนิ้วด้วยนะคะ ถามว่าโหลดลงสองนิ้วเนี่ยที่จริงถ้าเกิดไม่เปลี่ยนชุด Brembo ได้ไหมเนาะลูกค้าบางท่านอาจจะอยากโหลดอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็อยากใส่แม็กขอบยี่สิบเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใส่ชุด Brembo ได้ไหมนะคะ ไม่ใส่จานเบรกตรงนี้ได้ไหมก็คือสามารถใช้งานได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้เลย เลือกตัวยางที่แบบเป็นคุณภาพแล้วก็อยากติดตั้งได้เลยนะคะ แต่ว่าแค่ว่าเราก็ใส่ตัวชุดโหลดเข้าไปนะคะแต่คันนี้ก็คือเป็นสปริงโหลดนะคะของ Profender นะคะ แล้วก็โช้คอัพเนี่ยเขาของ Profender เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปีกนกนะคะ ก็เป็นของ Profender เหมือนกัน ก็คือติดตั้งเป็นตัวท็อปสุดของ Profender ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ แต่ว่าปรับเปลี่ยนได้นะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากใช้งานแบบไหนนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้งานรถคันนี้บ่อยๆเนาะอาจจะมีรถหลายคันอยู่แล้ว ก็อยากใช้งานแบบทั่วๆไปนะคะ แต่อยากแต่งหล่อแต่เท่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือปรึกษาณัชชาฟอร์ดปทุมได้เลยนะคะ เพราะว่ามีคำแนะนำให้อย่างดีแน่นอนนะคะ จัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ หรือว่า ลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดอยากจะไปดูรถตัวเองนะคะ แต่งกันถึงที่ร้านแต่งรถเนาะหรือว่าร้านเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนทำช่วงล่างเนี่ยก็คือเดี๋ยวณชาพาไปได้นะคะ ก็คือไปเฝ้าดูรถตัวเองได้เลยเผื่ออยากจะเพิ่มอัปเกรดอะไรนะอาจจะคุยกันแล้วก็ ติดตั้งไปประมาณนี้นะ แต่อยากจะเพิ่มเติมพอไปดูที่ร้านนะคะ ก็คือ ณชาช่วยแนะนำแล้วก็ทางร้านเขาจะช่วยแนะนำได้เลยนะคะ ก็คือไว้ใจได้นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำได้อย่างดีแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็มีประกันให้กับลูกค้านะคะ ปรึกษาได้ผ่านตัวเซลล์ได้เองเลยนะคะสำหรับ ชุดครอบต่างๆนะคะ ที่มือจับประตูเนาะหรือว่าตัวเบ้ากันรอยเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราแต่งเป็นโทนดำเงาทั้งคันเลย แต่ในส่วนของกระจกเนี่ยก็คือเขาเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ นี่หล่อเท่มากๆเลย ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อณชาฟอร์ดปทุมมาได้นะคะ โทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า นะคะ อยากรับชมตรงไหนเพิ่มเติม แจ้งณชาได้เลยนะ มีลูกค้าท่านใดอยากรับชมตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งน้องณชาได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ากันมาใหม่ด้วยนะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในเนาะคอนโซลเขาก็จะเป็นสีดำตัดสลับกันกับตัวสี เทานะคะสีได้สีเทาแบบนี้ให้อารมณ์สปอร์ตเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะทั้งคู่หน้าเลยอ่าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ฝาข้อฝาถังน้ำมันนะคะก็คือติดตั้งเพิ่มเติมไปนะคะนี่แล้วก็พูดถึงกันหน่อยแล้วกันสำหรับ ตัว นี้นะคะก็เติมน้ำมันนะคะดีเซลหรือว่า บี ยี่สิบ ได้นะคะเพราะว่าเป็นบล็อกเครื่องบล็อกใหม่เนาะแล้วก็มีตัว AdBlue เข้ามานะคะให้ลูกค้าใช้งาน เพิ่มเติมนะคะตัว AdBlue ใช้งานกันยังไงนะคะวันนี้ก็พี่ๆอาจจะบางท่านอาจจะเคยดูมาแล้วแต่บางท่านอาจจะกำลังเพิ่งศึกษาสำหรับรุ่น Ford Everest รุ่น Sport อยู่นะคะตัว AdBlue ใช้งานกันไงของทาง Ford นะคะก็คือติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะเอาจริงๆก็คือเขาจะมีน้ำยา AdBlue น้ำยาตัวนี้นะคะก็คือช่วย เหมือนกำจัด เขม่าเนาะต่างๆแบบสิ่งเหมือนท่อไอเสียค่ะให้มันสะอาดยิ่งขึ้นก่อนที่เราจะปล่อยสู่อากาศนั่นเองนะคะก็คือธีมรักโลกนั่นเองนะคะ Ford ตอนนี้ก็รักโลกมากๆแล้วนะคะตัวนี้นะคะก็คือแบบว่า ถามว่ายุ่งยากไหมอ่ะไม่มีใครถามแต่ณัชชาจะบอกว่า <laughs> ยุ่งยากไหมสำหรับการที่เรามีรถที่ใช้ AdBlue นะคะที่จริงไม่ได้ยุ่งยากเลยลูกค้าเฉลี่ยแล้วนะคะก็จะเติมประมาณสักปีละหนึ่งครั้งนะคะแต่ถ้าหมดก่อนเนี่ยหน้าจอด้านหน้าตัวรถอะค่ะเขาจะมีการแจ้งเตือนหรือว่าแสดงผล จำนวนปริมาณของ AdBlue ของเราอยู่แล้วนะคะ feel คล้ายๆอะไร feel คล้ายๆแบบตัวน้ำมันเครื่องนะคะที่เขาจะมีแถบเปอร์เซ็นต์บอกนะคะแต่จริงๆอ่ะก็คือ เติมเพิ่มเข้าไปก็ประมาณไม่เกิน หมื่นห้าพัน กิโลคล้ายๆกับเวลาลูกค้าเอารถมาเข้าศูนย์เนาะแล้วก็สามารถให้ช่างอะค่ะเขาเติมตัว AdBlue อะค่ะเข้าไปในเวลาที่เราเอารถมาแบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเอามาเช็ค ตามระยะได้เลยไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่กังวลว่าถ้าเราถ้าหมดก่อนทำไงเพราะว่าใช้รถเยอะหรืออะไรเงี้ยนะก็คือดูได้ที่หน้าจอนะคะหน้าจอด้านหน้านะคะเขาก็จะมีแบบแจ้งแจ้งเตือนของ AdBlue นะคะแล้วก็ ก็เป็นแบบการช่วยโลกนะคะในระดับหนึ่งเนาะสำหรับตัวนี้นะคะอ่าก็สำหรับ ตัว AdBlue จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบอยากศึกษาเพิ่มเติมเนาะก็แจ้งณัชชาได้นะคะหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมพูดคุยกับณัชชาเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมกันแบบสดๆนะคะกับณัชชาปทุมที่จริงอยากพาชมเมื่อวานนะปกติก็คือ เอฟ ซี นะคะหรือว่าลูกค้าจะ คุยกับณัชชาเยอะในวันศุกร์เนาะแต่พอดีว่าเมื่อวานติดธุระนะคะแล้วก็คันนี้ก็คือฮอตมากๆเลยนะคะอ่าก็คือวันนี้ก็เลยเพิ่งมาได้ถ่ายกันนะคะก็เข้าใจแหละพี่ๆอาจจะแบบกำลังขับรถอยู่นะคะ ก็พูดถึงใครที่รับชมย้อนหลังแล้วกันนะคะก็ติดต่อณัชชาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า นะคะหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยได้นะคะในคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวณัชชาจะตอบด้วยตัวเองนะคะณัชชาไม่มีแอดมินนะคะไม่มีแอดมินนะคะถ้าโทรไปบอกว่าเป็นแอดมินของณัชชาเนี่ยไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นะคะณัชชาตอบเองนะคะทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok เนาะหรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ
รวมทั้งช่องทางธรรมชา
แล้วก็ช่องทางธรรมชาติที่ลูกค้าเดินมานะคะ วิ่งมานะคะโรยตัวลงมานะคะ ที่ฟอร์ดปทุมนะคะ ก็คือผ่านณัชชานะคะ โดยตรงเลยนะคะณัชชาไม่มีแอดมินนะคะ แล้วก็ในบางช่วงก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะ ด้วยความที่ไม่มีแอดมินนะคะ ลูกค้า เพราะว่าเนื่องจากติดลูกค้านะคะ บางทีพาชมชุดแต่งเนี่ย บางท่านก็ดูชุดแต่งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวตอบกลับแน่นอนนะคะสำหรับนี่ด้านท้ายตัวรถกันแล้วนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถค่ะ คันนี้นะคะ ติดตัวไฟท้ายนะคะ ระบบ แอล อี ดี นะคะ ของ Ford Everest นะคะ ใช้งานยังไงนะคะ นอกจากความสวยหล่อที่ว่า Everest นูนนะคะ นูนนะคะ นูนขึ้นมานะคะ แบบนี้เนาะ ก็เวลาเราเหยียบเบรกค่ะ เวลาเรา <laughs> เวลาเราเหยียบเบรกนะคะ เวลาเราใช้งานเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็คือไฟนะคะ เขาจะขึ้นนะคะคำว่า Everest นะคะ เวลาเราเหยียบเบรกเนาะ นี่ประมาณนี้เลย คือสวยงามมากๆ นอกจากความสวยงามคือไปเป็นความปลอดภัยด้วยนะคะ ติดคำว่า ติดคำว่าสวยงามไปหน่อย อ่ะว่าคือความปลอดภัยด้วยนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนาะ อ่ะ ไฟเนี้ยค่ะ เป็นไฟของรุ่นนี้เขาอยู่แล้วนะคะ รุ่นสปอร์ตนั่นเองก็เป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ แค่ติดตั้งตัวไฟตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็ติดตั้งชุดครอบนะคะ ที่เป็นสีดำเงาเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ สเกิร์ตด้านล่างวิกเตอร์ก็สีเป็น gloss black นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปลายท่อคู่หลอกนะคะ ต้องบอกว่าหลอกสีเงินนะคะ ให้ตัดสลับกันกับชุดแต่งนะคะ ให้อารมณ์แบบว่าดูสปอร์ตแบบสุดๆนะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ใส่แค่ปลายท่อหลอกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปลายท่อจริงๆนะคะจาก เอช เค เอส นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นปลายท่อคู่จาก เอช เค เอส นะคะ เป็นลายคาร์บอนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เข้ามานะคะ ไม่ใช่แค่ปลายท่อสิ ก็คือเปลี่ยนทั้งแบบคอท่อเลยทั้งเซตของเขาเลยนะคะ เป็น เอช เค เอส แบบนี้นะคะ เวลาแบบว่าเราขับใช้งานนะคะ ก็คือเสียงเขาก็จะแบบดูดุดันมากกว่าเดิมนะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบชุดแต่งประมาณนี้นะคะ ก็ติดต่อณัชชาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ สอง สาม เก้า ค่ะ อ่ารอบคันกันไปแล้ว
ขออีกทีเสียงหายเสียงหายเบอร์อะไรนะ
อ่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า นะคะ อ่ะ แล้วก็ภายในนะคะ ในฝั่งของคนขับนะคะ ก็อย่างที่ณัชชาแจ้งไปว่าพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีระบบต่างๆนะคะ ที่อยู่ที่พวงมาลัยเลยต่างๆ <laughs> หัวหน้าขำ ก็คือมีระบบเนาะระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็เป็นแบบ Stop and Go นะคะ อยู่ที่พวงมาลัยนะคะ สามารถกดตั้งค่าเซตใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอดิจิตอลนะคะ ไว้ให้ใช้งานกันนะคะ แล้วก็มีหน้าจอตรงกลางนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบไม่ต้องเสียบสายเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์นะ แล้วก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ ที่ณัชชาแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ สามารถกดได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะ
เบรกมือไฟฟ้าแอร์แยกซ้ายขวา
สำหรับ แอร์นะคะก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะคะเบรกมือนะคะก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะแล้วก็การสตาร์ทรถนะคะก็ขึ้นรถไปได้เลยเราเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะคือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือนะคะอันนี้แบบยุคใหม่แล้วยุค
ผ่านมือถือด้วย
เอ ไอ นะคะไม่ต้องไป จิ้มให้เหนื่อยกันนะคะขนาดแค่จะไปปลายนิ้วเนาะจิ้มที่รถนะคะก็คือสตาร์ทจากระยะไกลได้เลยนะคะตอนนี้ทำการทดลองนะคะต่างประเทศนะคะสตาร์ทได้อยู่ต่างจังหวัดสตาร์ทได้อยู่นะคะแต่ดาวอังคารยังสตาร์ทไม่ได้นะคะ <laughs> หยอกหยอกเพราะยังไม่เคยไปนะคะก็คือสตาร์ทรถผ่านมือถือจากระยะไกลนั่นเองนะคะสำหรับตัว
เรายังไม่เคย
Ford Everest นะคะ
ตัวนี้ หน้าจอทำอะไรได้บ้างครับใหญ่ๆ
ตัวนี้หน้าจอนะคะหน้าจอตรงกลางนะคะทำอะไรได้บ้างนะคะก็คือรองรับ Apple CarPlay ค่ะและ Android Auto นะคะแบบไม่ต้องเสียบสายแล้วไอ้สองระบบนี้มันคืออะไรเนาะบางทีก็เซลล์ก็พูดเร็วๆนะคะลูกค้าจะไม่เข้าใจก็คือเชื่อมต่อผ่านมือถือค่ะระบบต่างๆที่แอปพลิเคชันที่เขารองรับกับหน้าจอตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแอปพลิเคชัน YouTube หรือแอปพลิเคชันแบบที่ดูแผนที่หรืออย่างเงี้ยค่ะตัวแผนที่เนี่ยเขาก็จะแสดงที่ตัวหน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้เลยนะคะทำให้ลูกค้าดูแผนที่ได้เลยนะคะแล้วก็จริงๆก็โทรเข้าโทรออกรับสายเงี้ยค่ะก็ผ่านตัวหน้าจอได้เลยนะคะก็จะมีรายชื่อขึ้นมาเนาะแล้วเราก็กดรับสายได้เลยนะคะ
ถ้าหลงทางก็ใช้ Google Map แต่ถ้าหลงณัชชา Google Map ก็ช่วยไม่ได้
<laughs> อันนี้เข้าใหม่ไปเนี่ย
พูดพูด
<laughs> ถ้าหลงทางนะคะก็ใช้
พูด
Google Maps นะคะแต่ถ้าหลงณัชชานะคะก็ช่วยไม่ได้นะคะช่วยโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า นะคะวันนี้พาชมรอบคันนะคะเอาจริงๆก็คือช่วงล่างเนี่ยมันเป็นช่วงล่างที่ เอ่อเยอะนะคะที่เปลี่ยนแบบจัดเต็มนะคะวันนี้นะคะก็เอาใจแบบสายที่แบบว่าชอบแล้วการชื่นชอบนะคะการแบบว่า custom ใช่ปะ custom นะคะกับสำหรับช่วงล่างนะคะแต่ถามว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนมีผลอะไรไหมก็ใช้งานได้ค่ะช่วงล่างเดิมของ Ford Everest เนี่ยถือเป็นช่วงล่างที่แบบ นุ่มนะคะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นช่วงล่างวัดลิงก์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะเปลี่ยนดีไหมนะคะถ้าเกิดการใช้งานของเรารู้สึกว่าเพียงพอแล้วนะคะก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะแต่อันเนี้ยก็คือเพิ่มความหล่อความเท่ไปเนาะเพราะว่ารถเนี่ยก็คือโหลดต่ำลงมาประมาณสองนิ้วนะคะอ่าก็คือความสูงประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตให้ช่วยพูดหนึ่ง
สำหรับรถที่โหลดนะครับประโยชน์ของรถที่โหลดก็คืออ่าก็คืออันเนี้ยจะทำให้ อันดับแรกเลยคือขึ้นรถได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันเตี้ยลงกว่าเดิมเพราะว่ารถของเราค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สำหรับสายมุดนะครับก็จะลดอาการโคลงตัวของตัวรถได้เพราะว่า ground clearance มันต่ำลงนะครับก็ของเดิมถ้าเป็นเอเวอเรสต์ของเรานะครับถ้าเทียบกับกับหน้าตาเดียวๆกันเนี่ยก็คืออาการโคลงตัวของเราน้อยมากอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าขออีกนิดนึงจะต้องทำการ ทำให้รถมันต่ำลงนะครับแล้วก็ใส่เบรกใส่โช้คอัพหรืออะไรต่างๆเพื่อให้ได้ feeling ของตัวเองขึ้นมาก็คือต้องต้องมีการปรุง แต่งขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าออกมาจากรถเดิมๆจะเป็นรถแบบที่ออกมาแบบกลางๆก่อนนะครับ แบบนั้น
ใช่ค่ะ ก็อยากได้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็การกระจายแรงเบรกเนาะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อัปเกรดนะคะ ช่วงล่างจัดเต็มแบบนี้ไปเลยนะคะ เท่าไหร่นะคะ ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ถ้าใจเราชอบนะคะ ถ้าใจเราชอบนะคะ ไม่เท่าไหร่เลยค่ะ ก็ปรึกษาณัชชาได้นะคะ เขาว่าเขามีหลายตัวแล้วก็หลายรุ่นมากๆนะคะ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเลย อยากจะเปลี่ยนเพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะคะ ก็สามารถแจ้งณัชชาได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องแอดไลน์ณัชชาก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง สาม เก้า นะคะ วันนี้นะคะก็น่าจะพอสมควรแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าเนาะ ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ไม่อยากดูตำแหน่งไหนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ